เอาละก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็มาเจอกันในเกม Clash of Clans วันนี้เราจะไปดูสูตรปล้นบ้านแปดที่ เป็นทางอากาศโดยเฉพาะ ก็จะมีบอลลูน 30 ตัว มินเนี่ยนอีก 25 ตัว แล้วก็ใช้เป็นเพิ่มเลือด 1 ขวด บ้า 2 ขวด แล้วก็พิษ 1 ขวด จริงๆเขาจะใช้เป็นเพิ่มเลือด 2 ขวด บ้า 1 ขวด แต่อันนี้เราเอาบ้ามา 2 ก็ สำหรับบ้านนี้ถือว่าคุ้มค่า เพราะว่า 300,000 เหรียญ 200,000 น้ำม่วง 1,000 น้ำดำ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะว่างบที่เราใช้ก็ไม่เยอะ เราก็ต้องดู ป้อมที่มันเป่าแล้วก็บ้านนี้เขา ป้อมพุใช้งานไม่ได้1อันด้วย เราจะต้องปล่อยทางด้านบน เพราะว่าเป็นด้านหลังของเครื่องเป่า แล้วก็ตามด้วยมินเนี่ยน แล้วก็ บอลลูนปล่อยไปเป็นประมาณนี้กระดาน ก็ คิงเราก็จะตาย เราก็ ปล่อยบอลลูนเพิ่มแล้วเปิดไม่ตายคิง ก็ ปล่อยมินเนี่ยนไปอีก เราต้องรอจังหวะด้วยนะทุกคน ก็บอลลูน เพราะว่าสูตรนี้เนี่ย ถ้า พวกป้อมพุมันยังไม่พัง มันก็จะเล่นยาก แต่นี้มันอยู่ข้างในหมดเลยไง มันก็เล่นยากหมดเลย แล้วก็ปล่อยบอลลูนไปจนหมด ตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยมินเนี่ยนจนหมดตรงนี้ แล้วก็เหลือแค่น้ำยา ปล่อยยาบ้าไป1ขวดให้บอลลูนเราทำงานเร็วขึ้น ก็เพิ่มเลือด เพราะว่าบอลลูนเราใกล้ตาย แล้วก็ยาบ้าตรงนี้1ขวด ให้ไปรีบทำลายป้อมพุ แต่เหลือเหมือนป้อมพุเราจะเหลือ1ป้อม ก็ ตอนนี้ ก็ถือว่ายังดีอยู่ เราได้1ดาวไป70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้บอลลูนเรากำลังเดินทางไปที่ป้อมพุ ตอนนี้ป้อมพุพังไปแล้วเหลือแค่ป้อมพ่อมด ก็ อย่างนั้นสวย ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอาวุธอะไรแล้ว ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ ยาพิษเลย ลืม ก็ สำหรับสูตรนี้ก็เล่นไม่ค่อยยากนะ แต่ ถ้า ทางที่ดี ก็ ต้องทำลายป้อมพุให้ได้ เพราะว่ามันจะได้เล่นง่าย ถ้าบ้านไหนที่ป้อมพุอยู่นอกๆก็จะโคตรดีกว่านี้อีก มันจะตีง่ายขึ้น ก็ ตอนนี้เราก็น่าจะได้3ดาว เพราะว่าก็ เข้าถึงสารกลางแล้ว 2 ดาว เป็นตาที่ดีคุ้มค่าเลยทีเดียวนะ ก็กระจายไปรอบๆเพื่อไปทำลายป้อมเพื่อทำลายกระต๊อบช่างก่อสร้าง ก็ ตานี้เราก็ได้มา3 ดาว 100% ถือว่าเป็นตาที่ดีเพราะว่าไม่ขาดทุนสักอย่าง แล้วก็ได้ถ้วยมาค่อนข้างเยอะอยู่ ก็ สูตรนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละนะทุกคน ถือว่าคุ้ม คุ้มมาก เอาละทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมไลค์แชร์ติดตามด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย